วันนี้เราอยู่ในงาน Big Motor Sale ครั้งที่ สี่สิบห้า ที่ไบเทคบางนาค่ะ วันนี้จะพามาชมรถภายในงานและโปรโมชั่นดีๆ มาดูกันเลยค่ะ คันแรก Mitsubishi All New Triton รุ่น Ultra ราคาล้านสองหมื่นเจ็ดพันบาท รับฟรีชุดแต่ง หก ชิ้น มูลค่า สี่หมื่น บาท คันต่อมา All New Triton รุ่น Prime ราคา เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รับฟรีชุดแต่ง หก ชิ้น มูลค่า สี่หมื่น บาท เช่นกันค่ะ มาอีกคันหนึ่งค่ะ เป็น Mitsubishi Attrage ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รับดอกเบี้ยสุดพิเศษ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน ฟรีน้ำมัน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ Xpander จี ที ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับสิทธิดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด เดือน พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปี Xpander Cross ราคา เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทค่ะ รับดอกเบี้ยสุดพิเศษ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีค่ะ Pajero จี ที Premium ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีค่ะ Pajero Sport Elite Edition ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รับดอกเบี้ย หนึ่งจุดศูนย์เก้า นานสุด สี่สิบแปด เดือน พร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีค่ะ คันต่อมาเป็น All New Triton รุ่นโปรหัวเดี่ยว ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รุ่นนี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษสไตล์ออฟโรดแคมปิ้งค่ะ และคันสุดท้าย All New Triton ตกแต่งพิเศษ Rally Art ค่ะ และคันนี้ได้ลงแข่งในงาน Asia Cross Rally สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ขอเชิญลูกค้าทุกท่านมาที่งาน Big Motor Sale ที่ไบเทคบางนา หรือ Mitsubishi Able Motor สาขากิ่งแก้วลาดกระบังค่ะ สนใจติดต่อน้องเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า สาม ค่ะ